โปรดทราบ ขบวนรถที่กำลังเข้าสู่สถานี บางมูลนาก เป็นขบวนรถเร็ว เลขที่ หนึ่ง ศูนย์ แปด ต้นทางจากสถานี เด่นชัย ปลายทางสถานี กรุงเทพอภิวัฒน์ ท่านที่ประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถนี้กรุณารอการโดยสารได้ในชานชาลาที่ หนึ่ง ขอบคุณค่ะ
มาแล้วครับรถเร็วหนึ่งศูนย์แปด อืม เออทุกคนผมจะบอกกับทุกคนว่าที่จริงอะ รถสินค้าเส้นรถ น้ำมัน อะไรประมาณนี้นะครับ ที่จริงว่าควรนะครับเนาะ ต้องให้รถโดยสารมาก่อนนะครับ ว่าจะให้รถน้ำมันนะแซงรถโดยสารไม่ได้ นะครับเนาะ อย่าง อย่างที่พี่นัทเคยบอกผมที่แล้วใช่ไหม ผมก็รู้เรื่องนะครับ มาขอบคุณนะครับพี่นัท ที่จริงอ่ะต้องให้รถโดยสารมาก่อนว่าเออจะให้รถสินค้าจะมาที่ไหน ลงไปตามหลังนู่นลพบุรีนู่นสองขบวนเลยหกสองเก้าหกสามเจ็ดเลย ตามหลังนู่นเลยลพบุรี
ที่นี่ไทยบางมูนาที่สายบางมูนาคโดยสารไม่ความส่งจะลงไทยบางมูนาคโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านนำลงจากขบวนรถช่วงนี้ครับขบวนรถที่จอดชานชาลาที่หนึ่งของเที่ยวที่เราคนที่หนึ่งศูนย์แปดรับส่งผู้โดยสารให้เด่นชัยปลายทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ มีตัวท่านในการสารและขึ้นจากหาที่นั่งบนขบวนรถให้บ่อยด้วยครับ ขบวนรถเที่ยวนี้ว่าให้บางมูนาคไปรับส่งผู้โดยสารที่สถานีชุมแสงปากน้ำโพนครสวรรค์เป็นถัดไปครับ
โอเค ที่จริงนะว่าควรนะทุกคนต้องให้รถน้ำมันนะตามหลังลพบุรี ต้องให้รถโดยสารนะมาก่อน นะครับเนาะ คือผมจะบอกว่ารางลพบุรีอะเยอะนะครับอ่ารถน้ำมันอ่ะสามารถหนีได้สมมุติว่าถ้าเราแซงไปแซงมาอะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็น ไม่สะดวกนะทุกคนโอเครถไปครับ <coughs> ที่จริงนะผมคิดว่าหกสองเก้าหกสามเจ็ดอ่ะมันมาไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆถูกไหมที่จริงว่า ผมก็สงสารรถด่วนพิเศษขบวนเก้านะล่าช้าตอนเนี้ยช้าประมาณหกสิบกว่าแล้ว นะครับเนาะคือแบบต้องให้รถต้องให้รถน้ำมันอย่างเช่นหกสองเก้าหกสามเจ็ดตามหลัง รถโดยสารด้วย ที่ลพบุรีเลย ไม่ก็ถ้ารับไม่พอนู่น มันเหมาะกับท่าเรือนู่นไปตามหลังนู่นเลย นะครับเนาะเพราะว่าคือ เพราะว่ากลัวแบบผู้โดยสารนะตกเครื่องบิน นะครับว่าเกือบ เกือบมาเครื่องบินไม่ทันนะทุกคนเนาะโอโอเค นะครับเนาะขอบคุณพี่นันครับเพิ่งสาว่าเติมผมนะเอออย่างเนี้ยคือผมผมผมก็รู้แล้วนะครับเนาะโอเค ต้องให้รถต้องให้รถโดยสารมาก่อนนะถึงว่าจะให้รถน้ำมันนี้มาที่หลังก็ได้นะครับเนาะเอออันนี้คือแบบไม่สะดวกนะครับว่า ต้องให้รถต้องให้รถสินค้าแซงหรือว่าไม่แซง นะครับโอเค